ผ่าน ไม่ผ่าน จริง
นั่นแม่ว่าแล้ว ปล่อย ปล่อยมือค่ะปล่อยไม่ทำกันค่ะ แล้ว อะไรนะ
จริงจริงจริง จริงจริงจริง บูบูบู บูยิง บูป่า ชี้ชี้ ฟูฟู
แน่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  ไม่เอาไม่เอาเล่นกันเบาๆรักก็รักกันให้จริง
ปิง กุงกา ผ่านตัวเอง ผ่านบีน่า ปิงกุงกา
ภาษาอะไรลูก
ผ่านไม่ผ่านผ่านตัวเอง บุ้งปังแอ
ไม่ผ่านไม่ผ่านลูกไม่ผ่าน
ผ่าน
นั่นน้ำหกแล้ว
ให้ฟอง
โอเคบรู๊คลินต้องครับบีน่าต้อง อะไรคะ
ตรงผ่านไม่ผ่านผ่านตรงนี้เลยผ่านตรงนี้เลย ผ่านตรงนี้
อ่ะดีกันเลย baby finger อยู่ไหน
ผ่าน baby finger ผ่าน มาผ่านตัว
พี่ปีน่าเขาไม่เล่นแบบนี้แล้วค่ะน้องบุ๊กไม่เอาแล้วครับ
ผ่านอันนี้
มุลินแต่ผมเป็นเด็กอะไรครับ นั่นเป็นเด็กอะไรครับ
บายบีน่าแอนน้องผู้หญิงกายบายบีน่าแอนบีน่าคนเดียว ผ่าน ผ่าน
พอแล้ว
ผ่าน ผ่าน
ไม่เล่นแล้วครับลูกพอ
ผ่าน
พักรักกันก่อนอ่ะ love love กันก่อน
บีน่าผ่าน
ไม่เอาแล้วครับน้องมุลินบีน่ารักกันก่อน
ผ่าน
เร็วๆ
ผ่านตัวเอง ผ่านตัวเอง
ไม่เป็นพานค่ะทุกคนไม่พานกันไม่พานกันพอ
ผ่านตัวเองผ่าน